ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ในส่วนของ Center Line เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมาวาดในส่วนของวงกลมนะครับ ตรงนี้ก็คือ เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 หรือ Diameter 14 นะครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลาง 28 นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ Diameter 28 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคการใช้งานวงกลมนะครับ ว่ากำหนดขนาดยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมาสร้าง layer เพิ่มอีกสักตัวก่อนนะครับคลิกที่ property layer และคลิก new อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขียนเป็น ob แล้วกันนะครับ แทนความหมาย obj ก็คือ object แทนความหมายเป็น object นะครับ ตรงนี้ object ก็เราไปเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นสีเบอร์ 7 นะครับ คือสีขาว นะครับ กด enter นะครับ ส่วนเส้นตรงนี้นะครับ ไปใช้เป็น continue นะครับ select ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็พิมพ์ C ลงไปนะครับ เขาก็จะเลื่อนมาตัว C แล้วก็เลือกที่ continue นะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะเป็นเส้น continue แล้วนะครับ เอาละทีนี้ ปิดในส่วนของ layer ไปนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาเลือกที่นี่นะครับ เพื่อให้เป็น current layer object นะครับ เอาละทีนี้ก็ใช้งานวงกลมนะครับ คลิกที่วงกลมหรือพิมพ์ C enter ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่นี่นะครับ ก็สังเกตว่าเขาจะจับที่ end point นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนขนาดขึ้นไปนะครับ ซึ่งการบอกขนาดตรงนี้จะสังเกตว่านะครับ ก็คือจะมีเส้นประตรงนี้บอกว่า 7.62 ตรงนี้คือจะบอกเป็น radius นั่นเองนะครับ นั่นคือถ้าหากว่า ขนาด diameter 14 เนี่ย ก็คือเราต้องพิมพ์ไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์ในส่วนของ radius ไป ก็คือรัศมี เป็น 7 นั่นเองนะครับ แล้วก็พิมพ์ 7 เข้าไปแล้ว enter นะครับ โอเค ทีนี้พอผมเช็คนะครับ diameter 14 นะครับ เอาล่ะ ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะสอนการ ให้ขนาดวงกลมอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็ มาที่คำสั่งวงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมี endpoint ด้านนี้นะครับ แล้วก็ วาดวงกลมขึ้นมานะครับ ทีนี้แต่ทีนี้มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีในส่วนของคำสั่งซ่อนอยู่ เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ ผมลองพิมพ์ D ดูนะฮะ diameter นะครับ พอผมกำหนดเป็น diameter นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม พิมพ์ D นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ทีนี้จากการบอกเป็น radius เนี่ย เขาจะบอกเป็น diameter สังเกตนะครับ ตรงนี้คือ diameter 12 นะครับ diameter 15 นะครับ เขาไม่ได้บอกเป็นครึ่งเดียวเหมือนเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ diameter 28 ผมก็พิมพ์ 28 ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ พิมพ์ diameter 28 นะครับ ทีนี้ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะมีส่วนของ R16 อยู่นะครับ R16 ตรงนี้ เดี๋ยวทำ R16 กันก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็พิมพ์ C ตรงนี้ผมจะลองใช้เป็น C นะครับ พิมพ์ C และ Enter นะครับ พิมพ์ C แล้วกด Enter นะครับ จะเป็น Hotkey Circle นะครับ ทีนี้ผมก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Endpoint ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้พิมพ์ 16 ไปเลยนะครับ ก็คือใช้ radius นะครับ เขาบอกเป็น R นะครับ จะได้เป็น radius ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ อีกที่หนึ่งตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ R16 อยู่นี่นะครับ ต่อมาก็เป็น R30 นะครับ คือเส้นตรงนี้นะครับ เราก็มาพิมพ์ C นะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ 30 ลงไปเลยนะครับ R30 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็โยงเส้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เขาเรียกว่า current นะครับ จะเป็นในส่วนของ Object Snap ตรงนี้นะครับ ผมคลิกขวามา Setting นะครับ ก็จะเป็น Object Snap Current ตัวนี้ที่เราเปิดไว้นะครับ นี่ฮะพวก Current นะครับ โอเค ลองเดินมาตรงนี้นะครับ โอเค แต่อย่างนี้ก็คือมันจะจับทับเส้นนะครับ ตรงนี้ผมปรับมาที่นี่นะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เขาจะเป็น tangent นะครับ ก็คือให้จับที่ผิวข้างตรงนี้นะครับ โอเค คลิกที่ tangent นะครับ คลิกขวา enter นะครับ เช่นกันนะครับ กับจุดตรงนี้เราก็จับที่ end point นะครับ คลิกซ้ายแล้ว move มาเลยครับ แล้วก็จับยกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เขาจะมีในส่วนของ tangent อยู่สักครู่นะฮะ จะมี tangent อยู่นี่นะฮะ ทีนี้หายากใช่ไหมฮะ ผมก็กด shift นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เราเลือกเป็น tangent นะครับ จะพบทันทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ เราก็จะได้ในส่วนของเส้นตรงนี้แล้วนะครับ เส้นตรงนี้นะฮะ ต่อมาด้านล่างเนี่ย เราจะใช้ในส่วนของคำสั่ง mirror นะครับ ในการที่ copy แบบลงไปนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ที่ตรงนี้เรียกว่า modify tools นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสะท้อนเนี่ยครับ คือคำสั่ง mirror นะครับ ก็วิธีการใช้นะครับ ก็ 1 คลิกซ้ายที่ตัว mirror นะครับ 2 คลิกที่ object ที่เราต้องการจะ mirror นะครับ แล้วก็ 3 คลิกขวานะครับ เพื่อ enter 4 นะครับ เขาบอกว่าเลือก first point นะครับ เพื่อที่จะอ้างอิงระนาบในการ คัดลอกนะครับ แล้วก็คลิกที่ end point ของเส้นกึ่งกลาง ของที่เราจะสะท้อนนะครับ คลิกนะครับ และสังเกตว่าพอเรา move mouse นะครับ เขาก็จะเลื่อนตัวตามระนาบที่เราเลือกไว้นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนไปแนว 180 องศานะครับ มาคลิก end point ที่นี่ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ enter นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ